อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ก็ผมจะตอบคอมเมนต์นะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ ยางนะครับ ปีหนึ่งนะครับกรีดได้กี่นิ้วนะครับ มันอยู่ที่การกรีดด้วยนะครับ ถ้าเรากรีดเปลือก หนานะครับ มันก็จะ เปลืองเยอะนะครับ การกรีดยางที่ดีควรกรีด เปลือกนะครับ ไม่เกิน1 มิลนะครับ เพื่อไม่ให้สิ้นเปลืองนะครับหน้ายางนะครับ หน้ายางก็จะ ยืดอายุนะครับในการกรีดนะครับหลายปี ครับ อย่างที่ ผมกรีดนะครับต้นนี้นะครับ ก็ นะครับ1 ปีนะครับ1 ปีประมาณ12 นิ้วนะครับ12 นิ้วนะครับนี่ปีที่2นะครับ2 ปี นะครับ2 ปี3 ปีนะครับ ปีนี้กรีดน้อยนะครับปีตรงนี้นะครับ ต้นตรงนี้กรีดน้อยหนึ่ง ไม่ใช่1 ปี นะครับ1 ปี2 ปี3 ปีนะครับ4 ปี นะครับ4 ปีแล้วนะครับประมาณ4 ปี5 ปี6 ปีนะครับ ไม่เกินนะครับไม่เกิน6 ปี เพราะว่า ถ้าเรากรีดวันเว้นวันนะครับความสูงอยู่ที่ ความสูงของการเปิดหน้ายางนะครับเพราะว่าตามหลัก ของสกย.เปิดหน้ายางนะครับครั้งแรกต้อง ความสูง150นะครับ150แต่ที่เรากรีดกันอยู่นะครับ เรากรีดเยอะนะครับ ตามหลักของสกย.นะครับก็ต้อง กรีดนะครับกรีดวันเว้นวันนะครับกรีดวันเว้นวัน ความสูง150 เมตรจะกรีดได้ ประมาณนะครับ5 ปี ถึง6 ปีนะครับไม่เกิน แต่ว่าต้องกรีดวันเว้นวันนะครับแต่ที่เรากรีดกันอยู่นะครับเราจะกรีด2 วันบ้าง3 วันบ้างมันก็ ทำให้ อายุในการกรีดนะครับ แต่ละหน้าของเรา มันจะหมดเร็วกว่าตามหลักของสกย.นะครับ เพราะว่าเรามี ค่าใช้จ่ายนะครับ มันเยอะ เราก็ต้องกรีดนะครับ ไปตาม ที่เราต้องการนะครับ แต่ก็ไม่ควรที่จะกรีดเกินนะครับ กรีดเกิน3 วัน เพราะว่าจะทำให้ น้ำยางนะครับ มันมีความ ใสนะครับ ความเข้มข้นของน้ำยางนะครับ มันก็จะไม่มีนะครับ การ กรีดนะครับ เราต้องรักษาระดับ ในการกรีดของเปลือกยางของเรานะครับ แต่ละวันนะครับ จะต้องไม่เกินนะครับ ไม่เกิน1 มิล นะครับ ไม่เกิน1 มิล เพราะว่ายางถ้าเรากรีด เปลือกหนา ก็ไม่ใช่ว่ายางของเราจะออกนะครับ ยางที่มันออก เรากรีดเปลือกบางๆมันก็ออกนะครับ มันอยู่ที่ความสมบูรณ์นะครับของต้น อันนี้ต้องดูไกลๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผม ตั้งกล้องถ่ายเองนะครับ คลิป ไม่ได้ตัดต่อนะครับ ก็ให้ดูการทำงานไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตอนนี้มัน ตั้งกล้องลำบากนะครับ เดี๋ยวผมจะกรีดมือเดียวนะครับ การกรีดมือเดียวเราก็ต้องรักษานะครับ ระดับ เปลือกยางที่เรากรีดนะครับ มันจะ ออกนะครับ วันนี้ลูกสาวยังไม่มานะครับ เพราะว่าผมกรีดใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ ถ่ายก่อนนะครับ เดี๋ยวลูกสาวมาก็เก็บเลยนะครับ เดือยมีดนะครับ ถ้ามันสั้นนะครับ เราจะกรีดยางนะครับ คุมเปลือกยางได้นะครับ แล้วก็ การกรีด ที่ ลดอาการลดการกรีดบาดได้ดีนะครับ แล้วเราก็ สำคัญ ที่ร่องมีดด้วยนะครับร่องมีดจะต้อง60นะครับไม่เกิน65นะครับถ้าเกิน65เพราะว่า มันจะกินเปลือกนะครับเปลือกยางมันจะสิ้นเปลืองเปลือกหน้ายางนะครับ มากกว่า ร่องมีดที่มัน แคบนะครับร่องมีด65กับ60นะครับ แล้วน้ำยางมันจะไม่ไหลออก ข้างด้วยนะครับข้างหน้ายาง เว้นแต่มันจะ น้ำยางที่เพิ่งเปิดหน้าใหม่ๆนะครับ เราหยุดมานานมันก็จะไหลออกข้างบ้างนะครับเพราะว่าน้ำมันยางมันมีความเข้มข้นนะครับ มันจะมีความแข็งตัวแล้วมันจะ มีความข้นนะครับของน้ำยางแล้วมันจะแข็งตัวแล้วมันจะไหลออกทางข้างหน้ายางนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กหรือต้นนะครับต้นใหญ่ ก็ควรที่จะ กรีด เปลือกบางๆนะครับอย่ากรีดเปลือกหนา ถ้ากรีดเปลือกหนา มันจะสิ้นเปลืองนะครับ สิ้นเปลืองหน้ายาง หน้ายางแต่ละต้น ถ้ากรีดได้6 ปีนะครับ ต่อหน้านะครับต่อหน้าหนึ่ง นะครับ ปีหนึ่งก็ประมาณ12 นิ้วนะครับ แต่ถ้ากรีดวันเว้นวันไม่ถึงนะครับ12 นิ้ว แล้วยางที่ เรากรีด กันอยู่นะครับ เราจะกรีดเยอะแล้วก็ มันก็จะเปลืองหน้ายางนะครับ แต่ถ้ากรีดวันเว้นวันนะครับมันจะ ได้นานนะครับหลายปี นะครับก็ ไม่เกินนะครับไม่เกิน1 มิลนะครับ มิล เราจะ กรีดได้นาน ครับ หน้า แต่ละหน้านะครับ กรีดนะครับกรีดยางแต่ละหน้าหน้าละ คิดว่าหน้าหนึ่ง6 ปีนะครับสองหน้าก็12 ปีนะครับ แล้วก็12 ปี หน้าที่3ก็ รวมกับหน้าที่3นะครับ 2 18 ปีนะครับ ก็ ขออภัยนะครับตอนที่กรีดยางมันพูดไม่ได้นะครับมันต้อง กลั้นหายใจนิดนึงนะครับเพื่อที่จะ ทำสมาธินะครับในการกรีดยางนะครับ มันก็เป็น เทคนิคนะครับส่วนตัว มันจะ พูดตลอดไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน จะทำให้เหนื่อยนะครับ ในการ กรีดยางนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูก่อนไม่รู้มีดจะไป โดน กล้องหรือเปล่านะครับ ไม่โดนนะครับ ก็อยากจะ ให้ดูนะครับชัดๆเนี่ยถ้ามันเป็นปุ่มเล็กๆนะครับมันจะ บาดนะครับ แต่ มันจะปิดสนิทเร็วนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ปุ่มเล็กๆนะครับแต่ถ้ามันแผล ที่เรากรีดบาดมันกว้างนะครับกว้างเกิน มันจะปิดช้านะครับแต่ถ้าเรา กรีดบาดตลอดหน้ายางมันก็จะทำให้นะครับ ไม่มี เปลือกใหม่งอกออกมานะครับเพราะว่าเนื้อเยื่อเจริญนะครับมันหมดนะครับ มันไม่ติดที่เปลือกมันไม่ปิดมันไม่มี เนื้อเยื่อเจริญนะครับติดที่เนื้อไม้นะครับ แล้วถ้าเรากรีดไม่บาดนะครับมันก็จะกรีดซ้ำหน้ายางนะครับกรีดซ้ำหน้าได้นะครับ ก็ ต้นหนึ่งถ้าเรากรีด อย่างที่กยท.เขาแนะนำก็30 กว่าปีนะครับ กรีดได้ต่อต้นนะครับ แต่ส่วนมากไม่ถึงนะครับเพราะว่ากรีดกันเยอะเกินนะครับแล้วก็กรีดเปลือกหนา กรีดกัน หลายวันนะครับหลาย วัน กรีดเปลือกหนาแล้วก็ บางคนก็กรีด3วันบ้าง4วันบ้างนะครับ มันทำให้สิ้นเปลืองหน้ายางนะครับแล้วก็เปลือกที่เรากรีดหนาด้วย อายุในการกรีดก็บางสวนนะครับผมเคยเจอมาแล้วนะครับ20ปี บางสวนก็ไม่ถึงนะครับ20ปีก็ ขายไม้นะครับ ปลูกใหม่ การปลูกใหม่เดี๋ยวนี้มันจะ ลำบากกว่าเมื่อก่อนนะครับในการดูแล เพราะว่า มาช่วงหลังนะครับ โรคของต้นยางนะครับมันจะ มีเยอะนะครับ ถ้าเรากรีดซอยมาอย่างนี้นะครับ มันจะไม่สิ้นเปลืองหน้ายางนะครับ ใครที่ สำหรับคนที่อยากจะดูแลนะครับสวนยางของตัวเองให้ได้กรีด นานๆนะครับ ที่จริงแล้วนะครับถ้า เรากรีดซ้ำหน้านะครับ มันกรีดไม่บาดเราก็กรีดต่อไปได้อีกนะครับ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปโค่น ขายไม้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่โค่นแล้วนะครับ เขาให้รถล้มนะครับ เมื่อก่อนใช้แทรกเตอร์ตอนนี้ใช้แบ็คโฮนะครับ แต่ส่วนของผมใช้ เครื่องนะครับเครื่องโซเยน ในการล้มไม้ยางนะครับเพราะว่าผม ทำไม้ นะครับทำไม้เอง แล้วก็ ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ที่มันไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับมัน เมื่อก่อนมัน เจ้าหน้าที่เขาชอบจะมา เก็บเงินนะครับ ตามธรรมดาของประเทศไทย แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับเพราะว่า เขาได้ ให้สิทธิ์ในการทำกินนะครับก็ ไม่ต้องไปเสีย ตังค์นะครับ แต่ถ้าใช้รถ นะครับใช้เครื่องจักรก็ต้อง ขออนุญาตก่อนนะครับ เพราะว่าการใช้ รถนะครับมันใช้เครื่องจักรมันจะทำให้ ดินของเราก็เสื่อมโทรมด้วยนะครับเพราะว่า หน้าดินนะครับมันไม่มี พอฝนตก หน้าดินมันไม่มีนะครับน้ำพอฝนตกลงมาน้ำก็ชะล้างหน้าดินอีกด้วยนะครับ แล้วธาตุอาหารที่อยู่บนดินมันก็ ไม่มีนะครับ นี่ครับก็ กรีด อย่าให้มันบาดนะครับ รักษานะครับระดับ ในการกรีดของแต่ละวันนะครับ ความหนานะครับไม่เกิน1มิลหรือมิลครึ่งนะครับ อย่าให้เกินนะครับ มันจะ ทำให้ ยางของเรานะครับยืดอายุการ กรีดของเรานะครับ ได้อีกหลายหลายปีนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ